นี่ครับความสูงนะครับ ความสูงต้นมะใหญ่นะครับเป็นพุ่มนะครับนี่ครับ แต่ว่าหัวนี่ครับ เกษตรศาสตร์80นะครับอายุ จะ3เดือนนะครับ2เดือนกว่านะครับกับเหรียญ10นะครับนี่ครับ ถือว่า ใส่ได้นะครับผม กะความดกความใหญ่นะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง ความยาวเลยนะครับความยาวความเลยนะครับสำหรับเบอร์17นะครับ นี่ครับ กับมันเกือบ3 เดือนนะครับ นี่ครับ ความยาวนะครับใส่ได้นะครับ นี่จะเป็น นี่นะครับ เป็นเหรียญ10นะครับเหรียญ10ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมนะครับ M-U-I channel นะครับอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมานะครับแปลงมันสำปะหลังนะครับนี่ครับท่านหลังนะครับแปลงมันสำปะหลังนะครับแปลงของผมเองนะครับแปลง2ไร่นะครับแต่ว่ามีหลายพันธุ์นะครับหลังจากที่คลิปที่ผ่านมานะครับเราได้ มาเบิ่งหัวของพันธุ์นะครับพันธุ์ระยอง15นะครับแล้วก็พันธุ์ระยอง72นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมสิพานะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหัวมันของพันธุ์ เกษตรนะครับเกษตรศาสตร์80นะครับแล้วก็พันธุ์ เบอร์17นะครับหรือว่าเกษตรศาสตร์ลพบุรีนะครับอีก2สายพันธุ์นะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมกับหลังจากนะครับที่2-3 มื้อนะครับที่ผ่านมานะครับ มีฝนนะครับมีพายุเข้านะครับเราไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพายุอีหยัง นะครับ ได้ฝนตกมานะครับติดต่อกัน 3-4 มื้อนะครับ แต่ว่าบ่แห้งนะครับบ่ค่อยแห้งปานใด นะครับก็เฮ็ดให้มันนะครับ มันสำปะหลังของเฮานะครับ ก็แทงยอดงามนะครับ นี่ครับผม เป็นเกษตรศาสตร์80นะครับ ครับยอดกำลังงามเลยนะครับแต่ว่าต้น ประมาณ น่าจะ เพียงเอวนะครับเพียงเอวบ่ถึงสูงบ่ถึงกับสูงหลายนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ ระยอง15ก็สูงกว่านิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าระยอง15ผม เน้นจุดประสงค์นะครับคือผมตัดยอดนะครับให้เป็นแตกกิ่งนะครับ นี่ครับ สำหรับเกษตรศาสตร์80นะครับที่ผมได้ติดค้างไว้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งหัวนะครับ ก็ติดภารกิจนะครับรับจ้างนะครับแล้วก็ รับจ้างคน แกมั่นไปขายนะครับลงแปลงนะครับเลย ถิ่มช่วงกัน โดนพอสมควรนะครับบ่ได้มาพบพ้อกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาใส่หนีนะครับมาใส่หนีพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ถาเบิ้งนะครับว่า เกษตรศาสตร์80นะครับกับ เกษตรศาสตร์ลพบุรีนะครับหรือว่าเบอร์17นะครับ อายุ2 เดือนนะครับเกือบจะ3 เดือนนะครับหัวเพิ่นที่ซ้ำใดนะครับ กะความสมบูรณ์ของต้นนี้ก็พอมีให้เห็นนะครับสำหรับเกษตรศาสตร์80นะครับ ว่าต้นเพิ่น ค่อนข้างที่จะแตกกิ่งหลายนะครับแล้วก็คุ้มดินดีนะครับ นี่ครับผมปลูกอยู่ระยะประมาณ80ถึงเมตรหนึ่งนะครับใบนี่จดกันเรียบร้อยนะครับนี่ครับเพราะว่าเป็นแตกกิ่งหลายนะครับ ในเบื้องต้นนี่ก็3กิ่งนะครับต้นนี้4นะครับผม เดี๋ยวให้เบื้องระยะหล่องนะครับระยะหล่องผมอยู่ประมาณเมตร20นะครับ เมตร20ถึงเมตร30นะครับนี่ครับ เกือบจะคุ้มได้แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นแตกกิ่งออกข้างๆนะครับแล้วก็คุ้มดินค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าต้นบ่ค่อยสูงนะครับ ถ้าเทียบกับ ระยอง72นะครับหรือว่าขนตางอนนี่ขนตางอนจะใหญ่ไวกว่านะครับ ต้นสูงกว่านะครับ เพราะว่าเกษตรศาสตร์80เพิ่นจะแตกออกข้างทีนะครับนี่ครับ ลองเมตร20นะครับเกือบจดกันนะครับแต่ว่าระยะต้นนี่คือจดกันเรียบร้อยนะครับ ต้นที่เกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งจัก เงาสองเงานะครับ หลังจากที่ผ่านมานะครับได้เบิ้งสายพันธุ์ระยองนะครับก็เป็นระยอง15กับระยอง72นะครับ หัวกะค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับค่อนข้าง ดกนะครับแล้วก็ ความใหญ่กะ พอสมควรนะครับใส่ได้นะครับความดกกะพอสมควรนะครับ ถือว่าโอเคนะครับกับมัน2 เดือนกว่านะครับตอนที่พามาเบิงนะครับ2 เดือนกับ10 กว่ามื้อนะครับตอนพามาเบิงระยอง15นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมันจะพามาเบิงครับ เกษตรศาสตร์80นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิงลักษณะยอดนะครับ เบิงต้นนี้แล้วกันนะครับเบิงต้นที่ สมบูรณ์นะครับจะได้โอ้นะครับว่า ศักยภาพพันธุ์มันเพิ่นเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ยอดถึกฝนนะครับออกเลยออก แดงจังหน่อยนะครับนี่ครับ ใบนะครับ นี่ครับผมเกษตรศาสตร์80นะครับ นี่ FC นะครับบางท่านนะครับสอบถามผมมาว่า มีความคล้ายคลึงกับ CMR 89นะครับ กะ อันนี้ผมกะบ่รู้ว่าผมสิตอบอย่างไรนะครับเพราะว่าแตกต่างกันหลายจุดนะครับหลายจุดพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะนะครับ สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ความต้านทานโรคนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับจากข้อมูลนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แป้งของเกษตรศาสตร์80นี่อยู่ที่ อาจจะ28ถึง30ขึ้นนะครับ แล้วที่มา89นี่ค่อนข้างต่ำนะครับผมแล้วก็ ภูมิต้านทานโรคบ่ค่อยมีนะครับ แล้วก็แตกต่างกันหลายจุดนะครับแตกต่างกันหลายจุด ยอดนะครับยอดจะเข้มกว่านะครับ แล้วก็ใบจะเข้มกว่าซีมา89นะครับผม นี่ครับ นี่ลักษณะผมก็ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายๆคลิปแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจพันธุ์นะครับแล้วก็ แนะนำ พี่ๆในกลุ่มให้นะครับที่มีพันธุ์ขยายแล้วครับแล้วก็เชื่อถือได้นะครับสำหรับแปลงของผมก็ยังอ่อนนะครับบ่ทันได้พอมีแบงนะครับ นี่ครับ2 เดือนกว่านะครับเกือบ3 เดือนนะครับใบก็ยังทันได้ถิ่มนะครับ นี่ครับหลังจากที่ถึงน้ำฝนนะครับดินก็ แตกนะครับมีแตกให้เห็นนะครับ อันนี้ต้นน้อยนะครับ ยังไม่แตกนะครับ เดี๋ยวจะขุดให้เบิ่งจัก ต้นสองต้นแล้วกันนะครับ เป็นมันที่คุ้มดินดีนะครับแล้วก็ ถ้าว่าต้นเพิ่นจะบ่สูงนะครับ แต่ว่าหัวนี่ก็ต้องมาถาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่าหัว จะเป็นจังไดนะครับ เพราะว่า มันที่ให้เปอร์เซ็นต์แปลงสูงนี่หัวก็อาจจะมาสาเนี่ยจักหน่อยนะครับ ใหญ่สาเนี่ยจักหน่อยนะครับ แต่ว่าต้นนี่ค่อนข้างที่จะ บ่สูงเลยนะครับเห็นได้ชัดแตกต่างจาก ขนตาง่อนนะครับหรือว่าระยอง72นะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับต้นเพิ่น นี่ครับหัวครับ2 เดือนกว่านะครับเกือบจะ3 เดือนแล้วครับ ปลูกตอนวันที่27 เมษายนนะครับผม นี่ครับอันนี้หากกำลังจะขยายเป็นหัวนะครับ นี่ครับ ความใหญ่ เดี๋ยวผมจะเทียบหาก ครับผม นี่เทียบกับขนาดยาดมนะครับอันนี้ก็เกือบ จะ3 เดือนแล้วนะครับนี่ครับ ความใหญ่กับใหญ่กว่ายาดมย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่ครับ ความดกผมกับบ่ได้ขุดเบื้องหลายนะครับความดกอาจจะขยายเป็นหัวต่อไปแล้วครับนี่ครับหากนะครับ นี่ครับมีหัวความดกกับมีพอสมควรอยู่นะครับ นี่ครับผม สำหรับเกษตรศาสตร์80นะครับอายุ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่านะครับเกือบจะ3 เดือนนะครับ นี่นะครับ ยาดมนะครับ เป็นมันที่ ทนแรงนะครับทนโรคนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แปลง สูงนะครับผมเป็น พันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสแห้งพอสมควรนะครับสำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับผม นี่ครับกับยาดมนะครับ อย่าเบิ่งอีกจากเงานะครับเนี่ยเอาตั้งนี้เลยนะครับ เกษตรศาสตร์80นะครับ นี่ครับหัว ผลดินแปลงของผมเป็นดินทรายนะครับ ฝนตกมาเมื่อคืนก็ค่อนข้างตกมาหลายรอบพอสมควรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้จะขุดให้เบิ่ง หลายๆนะครับจะเบิ่งความดกน้ำนะครับ หัวเป็น นี่หัวนะครับ แต่สีจะออก น้ำตาลจักหน่อยนะครับ มันที่ เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนี่ สีมันจะออก เข้มกว่านะครับ นี่ก็หัวนะครับ นี่ครับ2 เดือนกว่านะครับเกือบจะ3 เดือนนะครับ เกษตรศาสตร์80นะครับที่ติดค้างกันไว้นะครับ ใบ3 เดือน2 เดือนกว่านี่ใบยังท่านได้ถิ่มนะครับ ยังเป็นพุ่มดีนะครับ คุ้มหญ้าดีพอสมควรนะครับแต่ว่าต้นบ่สูงนะครับ ให้เบิ่ง ความดกน้ำนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ สำหรับเกษตรศาสตร์80นะครับ เป็นพันธุ์ที่หลายๆท่านนะครับกำลังมองหานะครับเพราะว่า อยากได้ไปขยายพันธุ์ตัวนะครับ อันนี้ผมปลูก กับดินทรายนะครับของผม นี่ครับโอ้ความนี่ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับความใหญ่นะครับ ความดกนะครับ ดกน้อยเลย นะครับนี่ครับ อ้อมนะครับอ้อม เดี๋ยวพามาเบิ่งฟัง ต้นบ่สูงนะครับประมาณเลื่อยเขานะครับ ประมาณสะโพกนะครับ เกษตรศาสตร์80นะครับ ให้เบิ่ง โดยรอบนะครับอันนี้ก็หัวนะครับความดกใส่ได้นะครับความดก นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็หัวนะครับ ตัวเทียบผมหายนะครับ เดี๋ยวเสียบใส่เหรียญเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวยาดมผมหาย ครับ เหรียญ10นะครับ ขนาด นี่ครับ เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์80นะครับ อายุ2 เดือนกว่าๆนะครับเกือบจะ3 เดือนนะครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าเหรียญนะครับ เหรียญ10นะครับผม นี่ครับความดก ก็มีให้เห็นนะครับความดกนะครับ ความดกมีให้เห็นนะครับทางนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับแต่ว่าหัว ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับความยาวเดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้เป็นหากที่เพิ่นอาจจะขยายเป็นหัวต่อไปนะครับ นี่ครับ ความยาว นี่ครับ ความยาวก็ ใช้ได้นะครับพอใช้ได้นะครับความดกนี่มีเห็นเลยนะครับผม สำหรับ เกษตรศาสตร์80นะครับผม3 เดือนก็ว่าได้นะครับ3 เดือน นะครับ กะต้นแรกกับบ่ได้ขุดเบิ่งความดกปานใดนะครับ ว่าต้นนี้ค่อนข้างขุดง่ายผมได้ขุดในเบิ่งความดกนะครับต้นนี้จะแตกอยู่ที่หากิ่งนะครับหากิ่ง นะครับ นี่ครับ เป็นมาเป็น ผมเด็ดยอดนะครับต้นนี้ยอดเพิ่นอาจจะหักนะครับนี่มันแตกอันนี้ผม เด็ดยอดนะครับบ่ได้แตกเองนะครับ เป็นแตกนะครับนี่ครับ สีหัวนี่ก็ จะออกเข้มนะครับเข้มกว่า ซี่มา89แน่นอนนะครับบ่แม่นแน่นอนนะครับอันนี้พันธุ์แท้นะครับ รับมาจาก เสียบาทนะครับไร่นนทองคำเจริญนะครับอันนี้รับมาจากมือเลยนะครับ นี่ครับความสูงนะครับ ความสูงต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นพุ่มนะครับนี่ครับ แต่หัวนี่ครับ เกษตรศาสตร์80นะครับอายุ จะ3 เดือนนะครับ2 เดือนกว่านะครับกับเหรียญ10นะครับนี่ครับ ถือว่า ใส่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ้าไปเบิ้งอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ติดข้างกันไว้นะครับ เบอร์17นะครับนี่ครับ เกือบจะ3 เดือนนะครับอายุ นี่ครับ หลังจากที่มือเศร้านะครับฝนก็ตกลงมานะครับ นี่ครับ แหลกและเหียงนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนี้เลยแล้วกันนะครับ อายุ เกือบ3 เดือนนะครับ ปลูกวันที่27นะครับวันที่27 เมษายนนะครับ แล้วเบอร์17นะครับเป็นมันแป้งกลางๆนะครับ มันแป้งกลางๆกะปลูกง่ายง่ายไว้นะครับ นี่ครับหัว นะครับค่อนข้างที่ เป็นหัวยาวนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกของ CMR 89นะครับกับพันธุ์ เกษตรศาสตร์72นะครับผมนี่ครับ 4หานะครับฟังนี้ครับ หัวก็จะออก6นะครับนี่ครับหัวก็จะออกขาวจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ บ่ขาวจน บ่ขาวคือระยอง72นะครับ นี่ครับความดก ความใหญ่ นะครับ เกือบ3 เดือนนะครับ กะความดกความใหญ่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ความยาวเลยนะครับความยาวความเลยนะครับสำหรับเบอร์17นะครับ นี่ครับ กับมันเกือบ3 เดือนนะครับ นี่ครับ ความยาวนะครับใช้ได้นะครับ นี่จะเป็น นี่นะครับ เป็นเหรียญ10นะครับเหรียญ10ขนาดใกล้เคียงกันนะครับกับ เกษตรศาสตร์80นะครับแต่ว่าความยาวนี่ ค่อนข้างที่จะยาวกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับความดก ก็พอประมาณนะครับความดก นะครับ สำหรับเบอร์17นะครับผม ก็เป็นพันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะหัวยาวนะครับแล้วก็ใหญ่ไวพอสมควรนะครับแต่ว่าต้น บ่ค่อยถ้าได้ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ครับเบื้องต้น หรือว่าเป็นน้ำผมใส่ปุ๋ยสูตรตัวนากับตัวไทยซ้ำกันก่อนนี้ผมกับบ่แน่ใจคือกันนะครับ เพิ่งทดลองเพิ่งปีแรกนะครับผมต้น ประมาณ น่าจะระดับเอวแล้วครับต้น นะครับ ต้นที่สมบูรณ์นะครับต้นที่สมบูรณ์กับระดับเอวนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกยักษ์ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง อีกจักเงานะครับ นี่ครับ ต้นนี้แตกอยู่ที่3กิ่งนะครับ นี่ครับผม3กิ่งนะครับแต่ว่าดิน นี่ครับ แตกนะครับดินแตก การเนื่องจากนะครับเนื่องจากที่ผมเอาพันธุ์นะครับ พันธุ์ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับแค่5 เดือนกว่านะครับเฮ็ดให้ ผมเอามาปลูกนะครับเฮ็ดให้เพิ่น ตายนะครับบ่เกิดนะครับ เกิดนะครับเกิดมาแล้วเพิ่นยืนต้นตายนะครับเพิ่นทนแรงบ่ไหวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เหลืออยู่ประมาณ 70-80% นะครับแล้วผมก็เอาขนตางอนนะครับแล้วก็มีเกษตรศาสตร์72นะครับ จากเสียบัตรนะครับมาเสริมนะครับ ว่าไปเอาพันธุ์มานะเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ให้มา เสริมนะครับมาเสริม นี่ครับ จะเหงานะครับเบอร์17นะครับ นี่ครับความใหญ่ อันนี้ก็เป็นหากนะจะขยายต่อไปนะครับ เบอร์17นะครับ17นี้ นี่ครับใหญ่ไว้พอสมควรนะครับขนาดเหรียญ10นะครับเหรียญ10นี่ครับ ใหญ่ยาวมันมีให้เห็นนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับผมเบอร์17นะครับบ่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับใส่ปุ๋ยทางดินไป1รอบนะครับตอนอายุ1เดือนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางใบหารอบนะครับทุกๆ15วันนะครับเป็นน้ำมันขี้หมูนะครับสำหรับปุ๋ยทางใบนะครับ นี่ครับ เบอร์17นะครับ ฝั่งขวาจะเป็น ระยอง72หรือว่าขนตางอนนะครับที่เบิ่งคลิปที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ต้นนี้จะเป็นเบอร์17ทั้งเบิดนะครับ เอาไว้ขยายตัวนะครับ เหลือแบ่งนะครับเหลือแบ่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจพันธุ์ก็กดติดตามไว้ครับเดี๋ยว อัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ เบอร์17นี้ ปลายปีนะครับปลายปีน่าจะมีแบ่งนะครับน่าจะมีแบ่งนะครับเบอร์17นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หากพี่น้องท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีคำแนะนำคำติชมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือว่าสนใจนะครับสอบถามพันธุ์มันนะครับสามารถโทรมา เบอร์โทรกับ087นะครับ0817619นะครับ ก็ถามเลยครับจาก เบิ่งจาก YouTube นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เรื่องพันธุ์มันเรื่องการปลูกมันนะครับ นี่ครับหรือว่ามีคำแนะนำเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ M-U-I channel ครับผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ